เราจึงต้องเตรียมตัวกันละ เตรียมตัวให้พร้อม อย่าคิดว่าโอ้โห เราโอ้อีกนานที่กว่าจะตาย ไม่คิดอย่างนั้นไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าคติการตายไม่มีอะไรแน่นอนละ ไม่มีอะไรมาเป็นนิมิตนะ ไม่มีอะไรมาบอกว่าโอ้พรุ่งนี้เราจะตาย พรุ่งนี้เราจะอยู่หรืออะไรไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้น เราต้องเตรียมตัวกันให้พร้อม และก็อย่าประมาทนะคะ เพราะว่า พระพุทธองค์ก็ได้ตรัส บอกกับ ได้ตรัสไว้ ว่า ให้เตรียมให้เราเตรียมพร้อม ก่อนทำกาละ และ จิตสำคัญที่สุดจิตสุดท้ายค่ะ จิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราไปคิดเรื่องไม่ดีปุ๊บมันก็ไปสู่ ข้างล่างแล้วไปสู่อบายแล้วถ้าลงไปข้างล่างแล้วท่านบอกว่า กลับกว่าจะกลับขึ้นมา